พี่ภาวนาแล้วพี่ภาวนาแล้วราชาอยู่นี่
เฮ้ยทำอะไรราชา
เฮ้ยมันแตะอ่างเขาตัวเอง ตัวเองมันแตะอ่างเขาอ้าวตาต้นใจเย็น โอ้ยอย่าตีแมลงค่อยโอ้โหซื้อมาโลละ5
โอ้ย
บาทเลยเด้
ตีไปสักทีจะได้ไหมล่ะครับโอ้ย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 เก็บแมลงโอ้ยโอ้ยโลละ5
ขอบคุณครับ อย่าตีแมลงค่อย
บาทหมดแล้วบ้านอะแมลงเจ้าน่ะ
โลละ 5 บาทยังเหลือครึ่งโลเหลือครึ่งโล
ยังไม่หมดเหรอ ราชาผมเสียสักแผลหรือยังครับเอ้ย
นี่ไงครับอุ้ยเขาบิงมาจะตีอะครับไปรุ่นนี่ไงไม่ต้องมาไม่ต้องมา
หยิบ หยิบแป๊บหยิบแป๊บ
ฮะ
ดูดิ
อ๋อไปอีกนะ
มีคนดักมาอีกแล้ว
ใครเหรอ
ต้องน้ำไง
มันน้ำอะไรนั่นน่ะ
น้องน้ำอีกแล้ว
นินไปเป็น hunter ดิ
อ้าวก็ได้ไหม
เออ
มาตาต้นไปจู้เขามาตามตาต้นไม่ใช่เหรอ
สลับกัน ไหมเขามาตามนิน
อ่ะก็ให้นินไปเป็นราชาดิถ้ามาตามนินน่ะ
นั่นเหรอ
นินคนไหนวะ
ฮันเตอร์ดีกว่า
ไม่แล้ว
What the hell is that
ให้นินเป็น hunter แหละหรือไง
ฮันเตอร์ดีกว่า
เดี๋ยวเป็นเลยผมจะเป็นผู้ติดตามเป็นนักคริกเก็ต
เออ
อุตส่าห์เช่ามาตั้ง 3 วันเนี่ย
เช่ามา3 วันเลย
ไอ้ ไอ้ไม่มีเงินซื้อก็เช่าไว้ก่อน ราชาเงินผ่อน
ประกันชน หนูเดี๋ยวหนูส่งนกตอนน้ำ80กว่าให้พี่คิว
ได้
ดีแซนแมงมุมเนี่ย
ก็เอานกไปเหยียบน้ำซะเลย
<coughs> ได้
เหยียบย่ำ
แล้วก็เอาน้ำมาเหยียบนกซะเลยได้
ย่ำ อืม
เหยียบย่ำ
ตีมขาวร้านมีเปล่าสีขาว
ทีมขาวอ่ะ
เออ
เออ
นกขาวนกขาว
น้องน้ำก็เปลี่ยนเป็นสีขาวไปเลยเนี่ยร้านต้องเปลี่ยนเนี่ย
เออ
ปึ้งมะ เออเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ย ต้องอย่างนี้เข้าตีมเข้าตีม
ดูก็รู้ว่าไม่ได้มาด้วยกันฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ไหม
สีดำกับขาวอะ
ฮันคือเทใจมาฝั่งเราแล้วคิดสภาพดิ
<laughs> สบายสบาย หมอคนเดิมเหรอเมื่อกี้คือหมอที่นั่งแอบใช่ไหมนินไปหามันเลยมันคือ
มันชอบนั่ง
จริงเหรอ
หมอที่นั่งแอบ
แอล
ราชานั่งแอบ
มันจะไป แดกหัวเขาเดี๋ยวนี้แหละ
ได้เลยเฮ้ยแก๊งชุดขาวของเรารวมพลัง
เกิดโรงงานเนี่ย รวมพลัง
เกิดฝั่งโน้นเกิดไอ้นี่รถคุณปู่พี่นินนายแอด
รวมพลังโอ้ยเอา
โอเคพี่มาพอดีรถเป็น
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
นายแอดพุ่ง
เบื้อ
ปั่นในโรงงาน
นาย
<laughs> ตีเข้าเสานี่แม่งลูกบอลทะลุไปในโรงงานเฉย
นายแอดพุ่งมาลง จ้ะ
อะไรวะเนี่ย
นายแอดมาโรงงานนะคะพี่คิว
ตรงไหนของโรงงาน
เขามาฐานทางไม้สามแผ่น
แสดงว่ามาข้างในโอเค
มาแล้วโอ้ย
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันวัยรุ่น
ทำอะไรอะ ทำอะไรทำอะไร ไม่สักทีสักทีสักที
อ้าว
อ้าว
สักทีสักทีสักที เฮ้ยสักทีสักที
อ้าอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลั่นลั่นลั่นเฮ้ยเฮ้ยเขาจะตีพี่ด้วยเฮ้ยเอาทุกคนเลยดี
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กว่าเราอะ เอาใจเย็นพี่
เฮ้ย
ภาวนาหนู
ใจเย็นพี่
ราชาอยู่นี่ตัวเองราชาอยู่นี่มันมา
โอเคโอเค
ใจเย็นเออเอาตีโดนด้วยโอ้ยตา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 ย
เนี่ยมันเอาลูกแก้วอยู่มันเอาลูกแก้วอยู่
เฮ้ย
ไปภาวนาหนูไปภาวนา
มีคนแจก
พี่ภาวนาแล้วพี่ภาวนาแล้วราชาอยู่นี่
เฮ้ยทำอะไรราชา
เฮ้ยมันแตะอ่างเขาตัวเอง ตัวเองมันแตะอ่างเขา อ้าวโทษทีตัวเอง
โอ้โหดูทำออกจากวัน ดูทั้งวันพอดี
เดี๋ยวมันกำลังไปเดี๋ยวมันไปแล้ว
เขาไปแล้วพี่คิว เขาไปแล้วว่าแต่อ๋ออยู่นี่เอง
<laughs> ผมมีคนหาเราไม่เจออยู่
ไม่เจอ
แงนช่วยด้วย
นอกสายตาก็ไม่รู้ ไป
<laughs>
ช่วยด้วยค่ะ
ล้างไฟ แปลงร่างอยู่
ช่วยด้วยค่ะกำลังไปโรงงานค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ
จะเป็นสาวโรงงานแล้วค่ะ
วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยครับ
มาแล้วค่ะ เฮ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ ชาร์จนั่งอะนะ
เออ เดี๋ยวเราจะตีให้มันเข้าใกล้กว่าเดิม
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
<laughs>
ตาต้นใจเย็น โอ้ยอย่าตีแมลงค่อยโอ้โหซื้อมาโลละ 5 บาทเลยดิ
โอ้ย
หนู
ล้มอีกแล้ว
เฮ้ย
เก็บนกหนูเก็บนก
ล้มไม่พักล้มไม่พัก
เฮ้ยแม่มันลุกเรื่อยๆเลยอ่ะไอ้แต่งศพเดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่ปล่อย
ใช่
เคลียร์ก่อน
มันปล่อยมันปล่อยมัน
ใช่ ตีแต่งศพไปเลยตีแต่งศพไปเอา skill ให้ปลดแล้วก็ค่อยไปตีราชา
เออ
โอเค
คิววิ่งไปเล่นหน้าโรงงานแล้วนะไอ
ไปแล้วไปแล้วเขาตามมาแล้ว
อ่าฮะ
หน้าประตูโรงงานอะ
กลับมาได้เปล่ากลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉันทีได้ไหม
มันเอาน้ำมาแปะค่อยอีกแล้วอุ้ยแถวนี้ไม้เล่นไปหมดแล้วนี่หว่า
ส่องอยู่ส่องอยู่เดินหาพี่อยู่
กลับมากลับมามาแล้ว อืม
เขาอยู่ไหนวะ
เขาอยู่ข้างๆพี่ใส่เลยลั่นใส่เลยโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้ว
อ๋อ
ไปเลยว่าสั้น
เออเขาต้องตี
เอา
เฮ้ยดิน
ปลดอะ
ตังค์ไหมพี่คิว
ราชามันอยู่หน้าประตูโรงงาน
โอเคแม่งอย่างไกลเลย
พี่คิวเอาตังค์หรือเอาอะไร
อะเอาตังค์ก็พอเอาแค่ตังค์ก็พอ
เขียนหน้าไอ้นี่ไว้
ตังค์ใช่ไหมน้องส่งให้ 2,000
ใช่ใช่ใช่
ตีไปสักทีจะได้ไหมล่ะครับโอ้ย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 เก็บแมลงโอ้ยโอ้ยโลละ5
ขอบคุณครับ อย่าตีแมลงค่อย
บาทหมดแล้วบ้างน่ะแมลงเจ้าน่ะ
เออ โลละ 5 บาทยังเหลือครึ่งโลเหลือครึ่งโล
ยังไม่หมดเหรอ
เออแม่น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 เอาตังค์ให้อัศวินเลยครับ
ได้อยู่ได้อยู่
พี่คิวดักหน้าปากซอยดักหน้า
<laughs>
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
โอ้รันมีนก8
ส่อง
ตัวแล้วมั้งเนี่ยโคตรเยอะ โอ้โหใส่ไปอีกหนึ่งรอบ
เออพี่นี่พี่ลุกขึ้นมาพี่เราต้อง
ลุกแล้วลุกแล้วไป
ticket <laughs>
เงี้ย
เงี้ยว
นกจะหมดอีก5วิ 4
โอเคครับ
ลมไม่พักเลยผู้ติดตาม
3 2 1
โอเคครับ ตัวเองมันบูลลี่เขาน้ำหอมมันแตะตูดเขาอะ
มาแล้วมาแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
ตัวเองต้องแก้แค้น มันฮารัสแมวเขา
ต้องตีแต่งศพด้วยอ่ะไม่งั้นไม่ได้จริง
เฮ้ยเปลี่ยนเป้าเฉยฉันไม่ใช่ราชาอย่าตีฉันเออ
อ้าว <laughs> เขาคงจะหมั่นไส้คิวเล่นบ้านเล็กนะคิวเล่นบ้านเล็ก เขาหมั่นไส้แหละดูออก
ล้มไม่พักเลย
เออ
อ้าวเขาชอบพี่ต้น
ล้มห้ารอบแล้ว
อะ อ้าว
เขาชอบพี่ต้นแน่เลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเด้อไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วใช่ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอพรให้รันไปเลย
พี่ต้นขึ้นมาแป๊บ
พรที่ดีคือพร
วายบินเข้ามากับตีบอโดนตีก็ตีไม่ถูกอ้าว <laughs> ถูกเขาไม่ตั้งใจตี
กินยาเองเลยแล้วกัน เฮ้ย มา
ไปเลย let's go let's go let's go เออเอาเรื่องจังครับ
มาเด้อ นี่เน่เฮ้ยเอาโอ้หายตันอย่างไวหายตันอย่างไว
มันเพิ่งหายตันมาดิ
หายตันอย่างไว อู้แดดแดดแดด ไปไหนแล้ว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 โดดเข้ามา
อยู่คิวอยู่คิวโดนแล้วโดนน้ำไหมเนี่ยโอเคไม่โดนนะโอเคครับอุ้ยเขากระชากวิกคิว่แล้ว
โดดเข้ามาโดดเข้ามา มาไม่โดนไม่โดนไม่โดน นี่แน ไม่เข้ามาหรอก
ตัวเองมันกระชากวิกเขาตัวเองดูหัวเขาสิ
เออพยายามอยู่
วิกเขาตัวเองดูหัวเขาสิ
เออพยายามอยู่ โอเคลงหมดแม่งเกะกะว่ะ
เจ๊ขาวอ่ะ
มันกระชากวิกเขาหลุดหมดหัวเลยตัวเอง
เฮ้ยลูกบอลผมหายไปไหนวะ บอลจ้า
มันเกิดเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยบอลหาย
โอเคลงหมดแม่งเกะกะว่ะ
มันกระชากวิกเขาหลุดหมดหัวเลยตัวเอง
เจ๊ขาวอ่ะ เฮ้ยลูกบอลผมหายไปไหนวะ บอลจ้า
มันเกิดเรื่อยๆอ่ะมันเกิดเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยบอลหาย
ถ้าแพทมันเกิดเรื่อยๆไอ้นี่ตีตอนมันเกิดมันจะไอ้นี่ได้
งี้มันก็รู้หมดเลยสิว่าเขาหัวโปกโน
มันมีไทยอยู่ดิ
ซอยเนี้ยซอยเนี้ย
นี่วิกหลุดแล้วเนี่ย
วิกหลุดไปหมดแล้ว วิกหลุดไปหมดแล้ว
กินเข้าโรงงานเด้อ
เข้าโรงงานอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
โอ้โหแม่งเลย
ได้
งั้นไม่ต้องเข้าก็ได้ไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ไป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 เอาที่สะดวก
ปวด
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
โอ้มันพุ่งไปดูแล้วมันพุ่งไปดูแล้ว
พุ่งไปไหนวะ
รถมันแรงรถมันแรง
โอ้โห
พุ่งเลยไปแล้ว
ซื้ออะไรดีวะเนี่ยของเพียบเลย สั่งจองไอ้จ่อยมาแล้วกัน
ของเพียบหรือเงินเพียบ
อ้าว
เฮ้ยใครตีลั่น
ใครตีรัน
ใครตีลั่นนี่แน่
นิสัยไม่ดี
เฮ้ย
เฮ้ยมีลูกบอลลูกบอล
ตีน้องรันเราทำไม
เอ้าเขากระทืบอีกแล้วโอ้ my god
กระทืบเหลืออีกกี่อันตะต้น
เฮ้ยเฮ้ยเล็งเป้าผิดคนแล้วครับไม่ผมไม่ใช่ราชา
เขาเข้ามาหรือยังเข้ามายัง
ยังพี่ไปแล้ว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 
ไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตีไอ้จ่อยไปอย่ามาตีค่อย
ลูกบอล ลูกบอล
ร้านคานออกมาจากน้ำ
เดี๋ยวน้องไป เดี๋ยวน้องไปตลาดให้พี่ <chuckles>
คานออกมาจากน้ำคานออกมาจากน้ำ
เนี่ย ช่วยด้วยหนูหนีน้ำท่วมมา
โอ๊ยยาโอเค
น้ำท่วมอีกแล้วนายจ้าเอออย่าเด้อเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ เจ้าอย่าหา
สักทีสักทีสักที
เจ้าอย่าหาทำ
ไปแล้ว
เจ้าอย่าหาเฮ็ด
ต้องปล่อยแดงศพใช่ปะ
ฮะ
ฮะ
แม่ง
ตีแต่งศพไปก่อน
อ้าว
มันผมตีหลายทีแล้วอะตีแบบตีแล้วตีอีกตี
นายแอดไม่เอาแล้วว่านายแอด
ตีแล้วมันเกิดใช่ไหม
แล้วตีอีก
หาย
ใช่
ไล่หัดตีรันแล้วใครทำรันทำรันทำไมเออ
เอาน้องนี่แหละ <laughs>
โอ้ตาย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 
โอ๊ยพี่ทำพี่ต้นทำไมอะนะ
นิสัยไม่ดื้อ
ทำไมมันตีไม่ไกลเลยวะ เราต้องอยู่ไกลๆวะมันถึงไกล
<chuckles> น้องไม่แน่ใจพี่
วู้ฮู้
เขาชติดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
วู้ฮู้
เออ ห่อเลยห่อเลยห่อเลยพี่นิน
เจ้าหอใช่พี่เจ้าหอแล้วพี่หมั่นไส้สุดๆไปเลยเว้ย
นะ
มันไล่สุดๆด้วยโอ้
ล้อ
ใช่
โห
อุ้ย
ห่อ
แม่งเกิด
คนเรา
อุ้ยจ้ะ
อยู่นั่นแหละ
จะเอาจีบีโอ้ยตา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 ยเกมกระตุก
อุนเดโอ้กระตุกกระตุกกระตุก อุนเด
ล้มอีกแล้ว
อุนเดเอากดผิดกดผิดใช้น้ำหอมเฉยเลยอะ
ปล่อยให้เขาชนเลยพี่
เสียเลือดบ้างไหมนะราชาผมอะ
ยังครับ
ราชาผมเสียสักแผลหรือยังครับเอ้ย
นี่ไงครับอุ้ยเขาบิ้งมาจะตีอะครับไปรุ่นนี่ไงไม่ต้องมาไม่ต้องมา
หยิบ หยิบแป๊บหยิบแป๊บ
หยิบอะไร
อิบ อยู่
หยิบพี่ต้นขึ้นมา
โอ้โหสักแผลสักแผลยังครับเนี่ยราชา
เออสวยครับสุดยอดเลยครับตบมือ
โอ้ หายักหายัก
ตบมือแปะ
เขาใช้หอกใช้หอกไม่ได้นะ
ตี
โดนใบ
โอ้ย
ๆหาโดนใบเหรอ
ทำมันเหาะเหาะเหรอ
อยู่ไหนแล้วเอากลับมาเราอยู่
ใช่เขาโดนใบอยู่
อยู่ข้างหลังข้างหลัง
นี่เธอยังใบไม่พอนะเธอไปไหนเธอกลับมาก่อน อ้าว
เฮ้ยจมน้ำจมน้ำไม่นะเออ
อ้าว
หนูเกือบจมน้ำอ้าว
อ้าว
รันจมเป็นเพื่อนพี่เปล่ารั
<laughs> คนชน
นจมเป็นเพื่อนพี่เปล่า99อ่ะ
เอ๊ะ
แน่นอน
<laughs>
เกรซเธอยังไม่พอนะ <laughs> ไปแล้วไม่เหลือของเล่นแล้วนะ <laughs> หมดเกลี้ยงตับ
นี่น้องจมน้ำมันอยู่เนี่ยหนูนักประดา
กำลังแบบ
เกลี้ยงตับไปล่ะครับเงี้ยเงี้ย
น้ำมันเนี่ย
นะ
เงี้ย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 ไอพวกจมปลักอยู่กับอดีตมันก็ต้องเอา
เอาลุกก่อน เออลุกขึ้นมาแล้ว
เจ้าทนการเปลี่ยนแปลงไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยเป็นไงนินมันเปล่า
มันปะมันปะ
โคตรปวดหัวเลยเต้นโซบะไอ้เหี้ยโคตรปวดเลย
<laughs>
เฮ้ยแต่มันนะเว้ยตีตีตีไม่พักเลยอ่ะตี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 อ่ะ
มันตีแบบโอ้โหถ้าแบบฮัน
มันเป็นอมตะน่ะ
เป็นอมตะ
เออ แม่งโคตรแบบนี่ขนาดเอาตัวที่แบบมั่นใจสุดๆไปแล้วนะ
ตัวเองเชื่อเขาไอที่ตัวเองเจออะน้องน้ำเจอสองเท่าตัวเอง
ตีเด๋อไม่ได้
<laughs>
น้องน้ำบอกกูไม่เล่นแล้ว
อะไรที่ตัวเองเจออะน้องน้ำบอกรับมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นพี่ดินไม่ต้องบ่น
ก็แบบก็มันไอไม่ใช่เว้ยคือแต่งศพมันเกิดได้แบบแล้วแม่งก็วิ่งมาเรื่อยๆแพทแม่งก็มาเติมแบบฉีดฉีดฉีดเรื่อย
ใช่ ใช่มันเป็นอย่างนั้นแล้วแต่งศพอะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ